วันนี้เปิดร้านของเล่นใหม่ โปรโมชั่นเพียบๆ ดูสิ ตุ๊กตาแอเรียลพร้อม playset ใหญ่ขนาดเนี้ยขายแค่ยี่สิบบาท ใครเห็นก็ต้องอยากได้แน่ๆ ไหนจะมีดัฟฟี่ ส่งมาจากโตเกียวดิสนีย์ซีเลย เดี๋ยวรอหาเจ้าของใหม่นะจ๊ะน้องหมี ดูสิเนี่ย จัดร้านซะสวยงาม เด็กคนไหนเห็นคนนั้นต้องชอบแน่นอน ของเล่นกำลังฮิต ขายตั้งหลายพัน ร้านเราขายแค่ยี่สิบบาท
โอ้ยวันนี้เรียนมาเหนื่อยชะมัดต้องกลับบ้านไปทำการบ้านอีกตั้งเยอะ นั่ <gasps> นอะไรอะร้านอะไรเปิดใหม่หน้าโรงเรียนของเรา น่าสนใจจังเราไปดูดีกว่า
อุ้ยอุ้ยมาแล้วลูกค้ารายแรกมาแล้วเชิญเลยค่ะเชิญชมเลยค่ะ
โหของเล่นของเล่นทั้งนั้นเลย สวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นป้าเปิดร้านขายของเล่นใหม่เหรอคะ
ใช่จ้าแล้วนี่เป็นไรเนี่ยโทรมขนาดนี้นี่เป็นนักเรียนหรือนักรบฮะตายแล้ว
เพิ่งเรียนเสร็จค่ะที่โรงเรียนนะคะ
เออ
วันนี้สอบค่ะภาษาไทยอะค่ะยากมากเลยคิดจนหัวยุ่งไปหมดเลยค่ะเนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนอกจากร้านป้าจะมีของเล่นเยอะแยะร้านป้ามีหวีด้วยนะ หัวเนี่ยเคยเจอหวีบ้างไหมจ๊ะ
เจอทุกวันนะคะป้า
โหทุกวันเลยเนี่ยทำไมมาถึงยุ่งเหยิงขนาดเนี้ย
ทุกวันแม่ไงคะ
ฮะหวีผมทุกวันแม่เหรอเนี่ยอ่ะอ่ะนี่นะสินค้าแนะนำเดี๋ยวป้าแนะนำให้ซื้อหวีป้าไปด้วย อย่าเพิ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้ออย่ามาใช้สิหวีเขาสกปรกหมดอ่ะนี่ป้าเปิดร้านของเล่นใหม่ดูของเล่นป้าสิจ๊ะ
น่ารักจัง
ชิ้นเนี้ยเขาชื่อว่าหมีดัฟฟี่นะเขามีประวัตินะเขาเป็นตุ๊กตาหมีที่มินนี่เมาส์เย็บเย็บให้มิกกี้เมาส์ตอนที่มิกกี้เมาส์จะออกเรือ บนห้างขาย สามพัน วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษขายยี่สิบบาท
โหยี่สิบบาทเองเหรอคะเจ๋งชะมัดเลยน่ารักจัง
อ่าเดี๋ยวรับเลยนะเอาอย่างอื่นอีกไหม Pop It ป้าก็มีนะมีเป็นแบบกระเป๋าเลย
เหรอคะ
นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้มีทุกอย่างเป็นแบบเคสโทรศัพท์เป็นกระเป๋า อืม Pop It ท่อก็มีนะอย่างฮิตอันเนี้ยในห้างขายตั้งหลายร้อยป้าขายยี่สิบเอง
ยี่สิบยี่สิบทุกชิ้นเลยเหรอคะป้า
ก็ใช่อะสิวันเนี้ยป้ายอมขายขาดทุนเลยนะใครไม่ซื้อเสียใจแย่พรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะราคาเนี้ยหน้าตาอย่างนี้ท่าทางจะขยันเรียนเอากล่องดินสอไหมไปใส่อุปกรณ์การเรียนเพื่อนต้องกรี๊ด
ค่ะ หนูหนูอยากรู้ว่าจะมีเสียงอะไรคะ
ปี๊ด โอ้โหไม่ปี๊ดหรอเป็นไงเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมล่ะ เอาไหม
เอาสิคะป้าถูกอย่างนี้จะหาซื้อได้ที่ไหน แล้วแอเรียลวันนี้ล่ะคะกี่บาท
แอเรียลเนี่ยเหรอ ยี่สิบ บาท นี่อันเนี้ยเป็นรุ่น Limited Edition นะ ตอนที่ขายใหม่ๆอ่ะ สามพัน บาท แต่ตอนเนี้ยหายากแล้ว ไม่มีขายที่ไหนอีกเลย เมืองนอกเขาขายกันเป็นหมื่นนี่ป้าขาย ยี่สิบ บาทเลยนะเนี่ย
โอ้โห อย่างนี้ถ้าเกิดฉันไม่ซื้อฉันบาปน่าดู อย่างนี้อะค่ะฉันต้องเอาค่ะ ยังไงฉันก็ต้องเอา
เอาใช่ไหมอ่ะวางเลยวิตายแล้ว ได้แอเรียลยักษ์ไปแล้ว แล้วนี่ล่ะ เจ้าหญิงมินิทั้งหลายสนใจอะเปล่า มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ จับได้นะ เนี่ยเป็น animator จิ๋ว โอ๊ยตกตกตกอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ ดูสิ ตัวละยี่สิบบาท แค่หนังสือของเจ้าหญิงเบลก็คุ้มและ เนี่ย อย่างสวย ถ้าซื้อไปสามตัว ป้าลดให้เลย ตัวละยี่สิบยี่สิบ สามตัวเอาไปเลยเจ็ดสิบบาท
โอ้โห ถูกจังเลย สามตัวเจ็ดสิบแต่หนูเรียนมามันต้องหกสิบสิคะ
เอาขอโทษขอโทษ เห็นหน้าเซ่อๆเอ้ย ซื่อๆ นึกว่าจะหลอกได้ เอาเปล่า
เอาสิคะ โอ้ยไม่รู้ว่า ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะได้ไปซื้อตอนไหน
ดูสิ ของวันนี้เจ๋งๆเลิศๆทั้งนั้นเลย รวมกันเพิ่งไม่เท่าไหร่เอง
มีอีกไหมคะป้า มีอีกไหมคะป้า
โอ้โห แค่ลูกค้ารายแรกก็จะหมดร้านแล้ววันนี้ โปรโมชั่นเรานี่เจ๋งจริงเลย มีอีกสิ นี่ไง หนูอยากได้แบบไหนล่ะ ถ้าหนูอ่ะเป็นคนที่แบบชอบแม่มด ชอบพ่อมด มีความคิดจินตนาการ หนูเอาหม้อแม่มดไปเลย หม้อนี้นะ อย่างแพง Limited Edition อีกแล้ว เอาไปเสกเสกปอกปอกปอกออกมาได้ตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
โอ้โห อันนี้หนูเห็นเขาเล่นกันใน ติ๊กต็อก กันเยอะมากเลยค่ะป้า เท่าไหร่เหรอคะ
ว้ายอย่าเปิดหัวเขาสิจ๊ะ ยี่สิบบาท ก็ป้าบอกแล้ว ยี่สิบบาททั้งร้าน
ว้าย ตายตายนี่ก็ยี่สิบบาทเอาค่ะเอา
โห เอาทุกชิ้นเลย ลูกค้าคนนี้ใจบางจริงๆ present นิดเดียวเหมาเหมาตลอด
มีอะไรน่าสนใจอีกไหมคะป้า
มีสิ มามามา นี่ซิวเนียสุดฮิต ใครไม่มีอ่ะเชยนะ แพ็กเกจเนี้ยจากญี่ปุ่นเลย ดูกล่องนะจ๊ะ ไม่มีภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทย มีแต่ภาษาญี่ปุ่น น่ารักสุดๆนี่ ทำวัฟเฟิลก็ได้หั่นได้เล่นได้ทุกอย่างเลย สนใจเปล่า ยี่สิบบาท
ซื้อวันนี้เหรอคะ หนูอยากได้มาตั้งนานแล้วค่ะ เอาสิคะรีบเอามาเลยค่ะ
จัดไปจ้า
โอ้โห ซื้อเยอะมากเลยนะเนี่ยเราน่าจะแบกกับไหวไหมเนี่ย
ไหวจ้า ถ้าไม่ไหวนะ เดี๋ยวป้ามีบริการขนส่งถึงบ้านให้ด้วย ดูวันนี้ดีกว่า ดูวันนี้ดีกว่า ป้าไม่อยากให้พลาดของดี หนูเป็นสายไฮเทคหรือเปล่า ป้ามีนาฬิกาโทรคุยกับพ่อกับแม่ได้นะแล้วป้าก็มีกล้องถ่ายรูปด้วยหน้าตาเหมือนตัวต่อน่ารักเก๋ไก๋ที่สุดอันนี้เป็นของเล่นสุดไฮเทคราคาแค่ยี่สิบบาทถูกไม่จะถูกไงแล้วนะ
โอ้โห กล่องละยี่สิบบาทเองเหรอคะ
ใช่จ้าเอากล้องหรือเอานาฬิกาดีแต่สองอันเนี้ยคอลเลกชันเดียวกันนะถ้ามีคู่กันอะถึงจะเก๋ที่สุด
เอาหมดเลยค่ะเอาให้ครบคอลเลกชันเลย
โอ้ยเอาเลยจ้าเอาเลย
มีอะไรอีกไหมคะป้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยอะไรอีกดีล่ะนี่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 เมื่อกี้นี้เราได้ของจากญี่ปุ่นไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ได้ดิสนีย์ไปแล้วใช่ไหมนี่เลยส่งตรงมาจากเกาหลี แก๊งโพโลโลสุดฮิตเด็กๆใครไม่รู้จักโพโลโลไม่มีเนี่ยตอนเด็กๆถ้าหนูเคยชอบนะหนูต้องซื้อไปเก็บไว้ไปเก็บในกล่องเป็นคอลเลกชันว่าตอนเด็กๆฉันชอบโพโลโลส่วนอันเนี้ยเป็นรถบังคับบังคับได้จริงมีพวงมาลัยให้ด้วยหนูเอาไปเล่นนะหัดหัดบังคับขับไปขับมาขับไปขับมาพอโตขึ้นอีกนิดนึงหนูขับรถยนต์ได้เลยสองอันเนี้ยส่งตรงมาจากเกาหลีคุณภาพดีแน่นอนอ๋อพี่พี่แบ็คพิงเขามีด้วยนะ
ฮะพี่แปะพิงก็มี แล้วที่เราจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ รีบมามารีบมามา นี่ค่ะ
อืมอุ๊ยป้าลืมบอกไปค่ะเมื่อกี้เนี้ยที่เอาซิวเนียนญี่ปุ่นไปแล้วอะป้ายังมีซิวเนียนอีกนะเข้าชุดกันเลยอันเมื่อกี้เนี้ยเป็นอุปกรณ์ครัวทำอาหารใช่ไหมอันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีเตาปิ้งขนมปังให้ด้วยนะเนี่ยดูราคาติดอยู่เนี่ยแพงไหมตั้งหลายร้อยป้าขายยี่สิบบาทเหลือเซตสุดท้ายถ้าหนูไม่เอานะเดี๋ยวเพื่อนวิ่งออกมาอีกคนหนึ่งนะเพื่อนเอาไปอดเลย
เพื่อนที่ไหนจะมาตัดหน้าหนูไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะหนูจะเอาหนูจะเอา
จะหมดแล้วหมดแล้วอุ้ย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 นี่ เป็นเด็กรุ่นใหม่ต้องเล่นอันนี้โดรนรู้จักปะโดรนอะเวลาปล่อยมันก็จะบิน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 เลยเนี่ยหนูบังคับได้เลยจะให้บินไปไหนบินไปส่งจดหมายที่บ้านเพื่อนก็ได้นะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าถ้ามีหนูก็เขียนจดหมายแปะในนี้แล้วก็บังคับบินบินบินไปส่งให้เพื่อนที่บ้านได้เลย
โอ้โห มัน perfect ไฮเทคสุดๆไปเลยค่ะ
ไฮเทคแบบนี้ก็ต้องเอาแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ หนูเอาแขนเอาค่ะ เอาหมดเลย
อุ้ยป้าเหลือแต่ Pop It แล้วอะที่เมื่อกี้เนี้ยมีแต่กระเป๋าใช่ไหมล่ะนี่อีกกี่อันหนึ่งเนี่ยกระเป๋าอีกใบหนึ่ง Pop It โดนัท Pop It ปูเป้ Pop It หลายเหลี่ยมกับเคสโทรศัพท์เอาไปพร้อมกันเลยไหมจ๊ะป้าลดให้เนี่ยทุกอันเนี้ยรวมกันอะป้าคิดห้าบาท
ห้าบาท ลดแล้วลดอีก ลดกระหน่ำขนาดนี้เลยเหรอคะเอามาค่ะเอามาค่ะเอามาค่ะ
เอาไปเลยจ้า มีอะไรอีกไหมเนี่ยมีอะไรอีกไหมเนี่ยฮะมีอะไรอีกไหมเนี่ยโอ้ยหมดหมดหมดร้านแล้วโอ้หมดร้านแล้วเหลือแต่หวีนี่แปรงแปรงผมไม่ใช่แปรงแปรงผมธรรมดานะอันเนี้ยลาพันเซลเอามาขายต่อให้ป้าเองมันเป็นแปรงแปรงผมที่แม่เลี้ยงลาพันเซลอะแปรงให้ลาพันเซลทุกคืนถ้าหนูใช้หนูจะผมยาวสลวยสวยเหมือนลาพันเซลป้าแถมให้ฟรี
มีของแถมด้วยเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะขอบคุณนะคะป้า
อ่าเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป้าจะคิดเงินแล้วนะ ยี่สิบบาทสี่สิบบาทอันนี้อันนี้อันนี้รวมสี่สิบเมื่อกี้เป็นหนึ่งร้อยแล้วก็อันนี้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 อีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมทั้งหมดสองร้อยยี่สิบบาทเอง
สองร้อยยี่สิบหมดร้านถูกมากเลยเดี๋ยวขอหาตังค์ก่อนนะคะ คือป้าคะ หนูมีแค่นี้ค่ะ
ฮะแค่นี้ กี่บาทเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบาทมีสิบบาทแค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะพอดีหนูหนูซื้อขนมที่โรงเรียนกินหมดเลยอะค่ะ
สิบบาทจะไปซื้ออะไรได้อะของฉันน่ะมันชิ้นละยี่สิบบาทไม่ได้แล้วนี่ไม่ได้เลยสักอย่าง
เมื่อกี้เมื่อกี้ป้าบอกว่าป้าจะลดราคาให้ห้าบาทนะคะ
ก็ฉันลดให้เพราะเธอซื้อเยอะนี่สิบบาทจะซื้อไม่ได้สักชิ้นใจลดให้อีกโอ้ยเสียเวลา present ตั้งนานแล้วเนี่ยฉันขนมาหมดแล้วฉันก็กลับเข้าร้านใหม่อีกอะเสียเวลาจริงๆเลยไปไปไปไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อตังค์ไปด้วยทีหลังอะรู้จักเก็บตังค์มาซื้อของเล่นบ้านป้ามั้งนะใช้หมดไปซื้อขนมหมดอะเลิกเรียนไม่มีตังค์มาซื้อของป้าเลยเห็นไหมอืม
ค่ะค่ะค่ะกลับบ้านไปทำการบ้านดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
โอ้ยเสียเวลาต้องมาจัดร้านใหม่อีกแล้วเด็กคนอื่นกลับบ้านหมดหรือยังเนี่ยโอ้ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ